สวัสดีครับ ผมวสินทร์นะครับ Aqua Shop by Farm Story วันนี้จะพาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มนัทฟาร์มนะครับในการเลี้ยงกุ้งนะครับ และการใช้จุลินทรีย์BIOTAที่เกิดผลนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเว็บเพจAqua Shop by Farm Story นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรไปเยี่ยมชมฟาร์มไปกันเลยครับผม วันนี้เราจะพาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนัทฟาร์มนะครับผมโดยคุณพ่อต้อยนะครับจะให้ความรู้และประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงและการใช้จุลินทรีย์BIOTAนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับคุณพ่อต้อยครับ ที่ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ก่อนอื่นเลยครับคุณพ่อต้อยครับคุณพ่อต้อยเลี้ยงกุ้งมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
เลี้ยงทั้งบ่อเพาะแล้วก็บ่อดินก็ร่วมประมาณ 5-6 ปี
และในส่วนของBIOTAนี่คุณพ่อต้อยเอามาใช้ในส่วนไหนบ้างครับผม
จะใช้ในการคลุกอาหารส่วนหนึ่งแล้วก็ ใช้ใส่บ่อดิน
ครับผม
ส่วนหนึ่ง
ครับผม
เริ่มใช้BIOTAเนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลเร็วขึ้นกว่าเดิมน้ำก็ดีขึ้นการกินการอะไรมันก็ดีขึ้น
อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงในการใช้นี่พ่อเห็นผล
ใช่ เห็นผลทันที ใส่วันนี้พรุ่งนี้รู้แล้ววันที่เราใส่ไปต้องตีน้ำตลอดตีน้ำช่วยให้มันดีขึ้น
และ อ๋อเพื่อว่าให้ตัวจุลินทรีย์ได้กระจายไปทั่วบ่ออ๋อครับผม
ใช่ใช่ สีน้ำนี่ก็จะเปลี่ยนเลยจากสีดูไม่ได้เลยถ้าที่เคยใช้มานะ
อ๋อ ครับผม
ก็ใช้หลายตัวก่อนที่จะมาใช้BIOTA
ครับผม ครับผม
ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่พอเวลามาใช้BIOTAแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้น
อืม ครับผม
เห็นผลเลยสีน้ำเปลี่ยน
อืม
เหมือนกับเราทำน้ำใหม่
อันนี้คือข้อแตกต่างในการใช้จุลินทรีย์เลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
และในส่วนเรื่องของการที่พ่อเอาไปคลุกให้กินกับกุ้งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีขึ้นจากเคยให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจ
ครับผม
ว่า สภาพกุ้งเป็นยังไงตับเป็นยังไงเม็ดไขมันอะไรเป็นยังไงตอนนั้นเช็คดูแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาว่าเสี่ยงต่อการเป็นขี้ขาวแล้วนะนี่เราก็มานึกได้ที่ว่าเขาบอกให้จุลินทรีย์คลุกอาหารมันจะไปเบียดเชื้อพวกเนี้ยซึ่งตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อลองดูคลุกกับอาหารใช้กะเอานะ
ครับผม
อาหาร10 โลก็จะใช้ประมาณ20 กะเราชุดนั้นแล้วก็ต่อมาเลี้ยงมาก็ยังไม่เคยเจอขี้ขาวเลยนะ
อื ม
ก็เลยมั่นใจว่าเจ้าBIOTAเนี่ยนอกจากว่าจะทำให้สภาพน้ำดีขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเบียดเชื้อ
อืม
ซึ่งมันตอนแรกมันก็นึกว่ามันเป็นคำพูดเฉยๆพอมาลองดูจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
มันใช่
ครับ
มันเบียดเชื้อได้ที่ยังไม่เคยลองไม่เคยรู้เลยว่ามันกำจัดแอมโมเนียได้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เคยเจอ
ครับผม
เพราะว่าตั้งแต่ใช้BIOTAมาเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอแอมโมเนียยังเก่งก็2ความสูงแอมโมเนียแค่2แล้วก็ไม่เคยขึ้นอีกเลยเพราะมันเราจะใช้อยู่กับ
ครับผม
ก็เลยมั่นใจตัวนี้แหละใช้ได้ดีใช้มันหลายยี่ห้อแล้วนะลองมาเยอะแล้วของที่ใช้ในบ่อกุ้งอะไรเนี่ย ก็ใช้มาหลายอย่างทีนี้เราก็เข้าใจไม่ได้ใช้ด้วยคำแนะนำใช้ด้วยความที่เราเข้าใจในตัวของจุลินทรีย์
ครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจากคุณพ่อต้อยนะครับในการเลี้ยงในการใช้จุลินทรีย์นะครับผมที่ว่าใช้แล้วไม่ประสบปัญหาเรื่องของการเจอขี้ขาวหรือเรื่องยับยั้งเรื่องของเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆในบ่อเลี้ยงนะครับเรื่องของแอมโมเนียไนไตรท์ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อต้อยนะครับที่ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็ขอนำแชร์ข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี้สู่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทุกท่านนะครับวันนี้ผมในตัวแทนของ Aqua Shop by Farm Story นะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ